เฮียครับเฮียครับ เครื่องตัดหญ้า สอง จังหวะ หรือ สี่ จังหวะแบบไหนดีครับ อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับสำหรับวันนี้ Maryong ทริคแอนด์ทิป เคล็ดลับและเทคนิคพิเศษเพื่อคุณจะมาไขความกระจ่างให้ครับ Maryong ทริคแอนด์ทิป ร้านมายองเสนอเคล็ดลับและเทคนิคพิเศษเพื่อคุณโดยร้านมายอง ร้านมายองครบครันสรรพสินค้าเครื่องใช้ในบ้านคุณ ถูกครบดีที่มายอง ร้านมายองนั้นเป็นศูนย์จำหน่ายเครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้า สอง จังหวะและ สี่ จังหวะ มีใบมีดตัดหญ้า เอ็นตัดหญ้า รถเข็นตัดหญ้า รถเข็นไฟฟ้า อุปกรณ์อะไหล่นะครับ และให้บริการซ่อมบำรุงด้วยนะครับ และก็ที่สำคัญคือรวมอุปกรณ์ทุ่นแรงในการตัดหญ้า อุปกรณ์ตัดหญ้าด้วยเครื่องยนต์ ซึ่งมีหลากหลายประเภท มีทั้งแบบสะพายบ่า เหมาะสำหรับตัดในที่สูง หรือพื้นที่เข้าถึงยาก พื้นที่ต่างระดับ หรือเครื่องตัดหญ้าที่เป็นรถเข็น เหมาะสำหรับตัดหญ้าในพื้นที่เรียบ เช่นสวนหย่อม หรือสนามหญ้าที่บ้านครับ สำหรับเครื่องตัดหญ้าหรือ สอง จังหวะ หรือ สี่ จังหวะแบบไหนดี มาดูกันครับ เครื่องตัดหญ้าโดยทั่วไปในท้องตลาดนะครับ จะถูกผลิตออกมาแบบ สอง จังหวะ และ สี่ จังหวะ แล้วเครื่องตัดหญ้า สอง จังหวะนี้กับ สี่ จังหวะมันต่างกันยังไง จะเลือกใช้แบบไหนดี แบบไหนที่เหมาะสมกับงานของเรา วันนี้ร้านมายองนะครับ จะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังเพื่อเลือกใช้ให้ตรงมากที่สุด เดี๋ยวมาเริ่มที่เครื่องตัดหญ้าแบบเครื่องยนต์ สอง จังหวะกันก่อนเลยนะครับ เครื่องยนต์ที่ใช้กับเครื่องตัดหญ้าแบบ สอง จังหวะนั้น จะมีข้อดีดังนี้นะครับ หนึ่ง ไม่มีวาล์วโครงสร้างนะครับ และก็การใช้งานนั้นเรียบง่าย ข้อที่สอง มีน้ำหนักเบาครับ ข้อที่สาม คือราคาไม่แพง การบำรุงรักษาน้อย และที่สำคัญข้อที่ห้า คืออะไหล่หาง่ายมีขายทั่วไปตามท้องตลาด โดยเฉพาะที่ร้านมายองนั้น มีอะไหล่เครื่องตัดหญ้าครบเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ ของเครื่องตัดหญ้า หก มีศักยภาพในการใช้กำลังมากกว่าเครื่องตัดหญ้าแบบสี่จังหวะ และมีขนาดเท่ากันถึงสองเท่า ทีนี้มาดูข้อเสียของเครื่องตัดหญ้านะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้ไม่นาน ต้องมีการหยุดพักเป็นระยะ ข้อที่สอง คือต้องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงหรือ ทู ที เพื่อหล่อลื่นเครื่องยนต์ ซึ่งมีราคาแพงกว่าเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะ ข้อที่สาม คือมันจะกินน้ำมันและมีควันมากครับ และที่สำคัญคือชิ้นส่วนนั้นสึกหรอง่าย ทีนี้มาดูเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะนะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่มีอยู่ทั่วไปในรถตัดหญ้า ที่สำคัญคือมีน้ำหนักมากกว่าเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะ และเครื่องตัดหญ้าชนิดนี้มีน้ำมันหล่อลื่นในตัวนะครับ ทำให้รู้สึกได้เลยว่าสึกสอสึกหรอได้ยากกว่านะครับ ทีนี้มาดูข้อดีกันนะครับ ว่าเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะเนี่ยคือเครื่องยนต์จะเงียบและเงียบกว่าเครื่องยนต์แบบสองจังหวะครับ มีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าแบบสองจังหวะ ไม่ต้องเติมน้ำมันผสมกับเชื้อเพลิง มีมลพิษน้อย และที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ ข้อเสียคือเครื่องแรงไม่เท่ากับตัวสองจังหวะครับ มีชิ้นส่วนที่ซับซ้อนทำให้ต้องมีการบำรุงรักษามากขึ้น ข้อที่สามคือมีน้ำหนักมากกว่าเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะ ข้อที่ สี่ ที่สำคัญเลยคือมีราคาสูงกว่าเครื่องตัดหญ้า สอง จังหวะ ก็สรุปสั้นๆเลยนะครับ ถ้าใครทำงานในใกล้พื้นที่ชุมชน หรือเอาเครื่องตัดหญ้าไปใช้เอง โดยที่ไม่ได้จ้างพนักงานตัดนะครับ และมีความกังวลในเรื่องสุขภาพ แนะนำให้เลือกใช้เครื่องตัดหญ้า สี่ จังหวะนะครับ ส่วนใครทำงานในพื้นที่กว้าง เน้นการทำงานในไร่ในสวนเป็นหลัก ใช้งานแบบคุ้มค่า และที่สำคัญคือใช้ลูกจ้างตัด แนะนำให้ซื้อแบบ สอง จังหวะเลยนะครับ ที่สำคัญนั้น MARYONG เราก็มีจำหน่ายทั้ง สอง รูปแบบให้เลือกใช้งานไม่ว่าจะเป็นแบบ สอง จังหวะและ สี่ จังหวะ พร้อมจำหน่ายนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อที่ช่องทางตามด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ